สวัสดีครับผมป้าดวงเฮงครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยสีหน้าสีตาคือยิ้มแย้มแจ่มใสแต่มือนี่เอ้ยคน
ก๊อกสุดท้าย
ก๊อกสุดท้าย
ฟังออมสินออกซะก่อนค่อยซื้อ
อ๋อฟังออมสินออกก่อนค่อยซื้อติ
เออ ฟังออมสินออกซะก่อนค่อยซื้อ
ครับ
ไปซั่นไอ้ใจบุญว่า ออกแล้ว5885ว่าซั่นเออ
ออมสิน
เออ
เลขอาจารย์ไข่ไปออมสินตรงๆล่างพร้อม
อืมไปออมสินตรงๆเลยเออ
ครับ แต่ว่า งวดวันหนึ่งนี่ป้าดวงเฮงใจเย็นเนาะบ่ได้ ไอ้นี่นำเลขเลย
ให้ว่าสิบ่ ว่าสิซื่อๆอยู่เนาะเออ
ครับ ซื้อแนวเลขมันเข้าแล้วมันเป็นซี่เนาะ
แม่นบ่
ครับ
เออเป็นซี่บ่
เลขเข้าแล้วเป็นซี่
เออ
นิ่งๆอยู่เลย เนาะแต่ว่าตัวเลขเบื้องตัวเลขดูล่ะ โชว์ FC จังหน่อยนะครับ เบิ่งดูคุยกัน
ผู้บ่มักก็บ่มักบ่มัก
ครับ เลข จำได้ว่าอัน ที่ผมว่าเลขมีแต่ตัวงามๆ 72 75 79 77งามหมดสุตัว05ก็งามบ่งามแต่07
อืม อืม
นั่งคุยกันอยู่มือวานเนาะ
เออ เออ
มือวานนั่นว่าตอนเช้าบ่ฮึ
แม่น
บ่งามแต่07ว่าซั่น
ออกเป๊ะอะไรดิ
ออกซ้ำ
วันนี้จำไว้ว่าซั่น เห็นบ่11สิลงบ่แม่นบ่
แม่นอีหลีครับ 11 11บ่มักเนาะ
บ่มักบ่ลงดอกเอาบ่ลงล่ะว่าซั่น
บ่เอาลงละ ให้เพิ่นฟังเอาอันนี้
เออเพิ่นฟังเอาว่าซั่น
ออกอีหลี โอ้เราเป็นจังซี่
เออมันเป็นจังซี่จอบไว้จอบไว้เด้อ FC เด้ออันคนมีโชคบ่มักตัวใดเอาตัวนั้นล่ะ
07 ตรงๆ ครับเอาตัวนั้นล่ะติ
ตัวนั้นล่ะ
ตรงๆโอ้ยผมก็ได้ บ่ายโมงครึ่งเมื่อวานนี่
ค่อยมีตัวซอยมา
ก็ตัวซอยยังค่อยมาตอนแรกคือบ่ได้อยู่ในสายตาว่าสิบ่ซื้อพอดีเขาเจ้าบอกมา
อืม
สุด70เด้อว่าซั่น
อืม
เอ้าซั่นดอก จับไว้มันก็น่าว่าซั่น
อืม
นั่นล่ะก็เลยหาจับไว้
อืม
นั่นล่ะครับก็ซั่นนี่ขาดทุน
อืม
งวดนี้ ก็เลยจับ70ได้กำไรอยู่
เออ
ครับ ใครอยู่นะครับ2งวดแล้วตั้งแต่เอาตะกรุดมหาลาภปราบไพลีแต่งขันหาขึ้นห้าน
อืม
2งวดแล้วดิของผมครับก่อนหน้านี้เอาไว้ในรถบ่ได้เอาขึ้นห้านบ่ได้สวด
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
มันก็ถูกแน่ว่าถูกแน่ถูกก็ขาดทุน
อืม อืม มันสิค่อยได้กำไรไปน่ะแม่เฮ็ดแล้วแน่หน้าให้หน้าก็ได้
ครับ ยังอยู่หน้ายังบ่ทันเฮ็ด
อืม
บ่ทันเฮ็ดดิ
เอาเพิ่นไปสั่นหยังซั่นมื้อนี้
ไอ้ ผู้อื่นดิ
อ๋อ
ม่นไป
อ๋อบ่
ผมพามันไปซื่อๆ
อ๋อที่ว่ามีเตาถ่านบ่
ครับ แมน
อ๋อ
ที่ว่าอาจารย์ไข่กับพระมหากลางพาไปสันเพลมื้อนี้
อืมอืมอืม
ครับเพิ่นม่นไปผมก็เลยพาเพิ่นไป
อืม อืมอืมอืม
ครับผมบ่ทันได้ไปเฮ็ดไปแก้ที่พระมหาเพิ่นบอกยังบ่ได้เฮ็ด
อืมอืมอืม
แต่ว่านี่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งแล้วโอ้สนอกบารมีแต่คุณมหาลาภบาไพลีครับโอ้ให้ว่าแต่เก่าก็มีแต่ FC เนาะ
อืม
บอกมา จังสันจังสี่ค้าขายก็ดีโชคลาภก็มาถือกเลขก็ถือกติดต่อกัน3งวด4งวด
อืม อืม อืม
ล่าสุดเนาะเมื่อวานนี้ FC ติ้งนองมาส่งสลิปมา
อืม
คนมีโชคว่าซั่น ผมตั้งแต่ได้คุณมหาลาภปราบไพรีมา4งวดติดว่าซั่น
อืม
ให้รางวัลว่าซั่น
<laughs>
โอนเงินมาให้รางวัลคนมีโชคว่าซั่นขอบคุณหลายๆเด้อว่าซั่นหาแนวดีๆมาให้โอ้ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอก
เออ อืม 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 อืมแม่นแม่น
นะครับ
อืม
ก็เลยพอได้มีเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเขาก็
อืม
ซอยค่าน้ำมันว่าซั่น
อืม
หาเลขมาฝาก FC นะว่าซั่น
อืม
ให้งั้นเอาแนะนำสิ่งดีๆมาให้ว่าซั่น
อืม
จังว่าเอ้ยดีอยู่ช่วงนี้ก็เลย
อืม
รู้สึกเบาสบายนะ <laughs> ครับ
มันสิค่อยดีขึ้นนะแม่มันเป็นช่วงจังหวะตัว
ครับ
เป็นจังหวะที่ลงลงจังหวะที่ขึ้นขึ้น
อืม ครับ
แม่นเป็น คือจังเฮานี่ล่ะ
ครับ
คือจังเฮาเบิ่งแต่ที่ผ่านๆมามันลงตลอด
อืม
พออันนี้มาก็คือจังว่า หันใจโล่ง
ครับ
คิดหยังคือแม่นหมดเดี๋ยวนี้
ตอนนี้นะที่
แม่น
ฝันกับฝันหน่อย
แม่น
หน่อยบ่หน่อยซื่อๆหน่อยเราเรียกเข่าพร้อม
ไปออกไป ออกไปหมาน้อย
<laughs> อยากเข้ามาหาคน เอานี่ก็เป็นตัวเลขงวดวังหันเนาะครับ07เข้าตรงๆนะครับ07เข้าตรงๆมานี่
อืม จ้ะ
คือว่าฝันตองวดแล้วครับเป็นยังไงความฝัน
ห่วย
เป็นตะคือปะ
มาแล้วดิ
ฮะ
มาแล้วดิยายมาแล้วดิบัด
ย้ายมาตองวดเลยโอ้ยหลังจากเราประมาณ2งวดแล้วดิ
แม่น
ครับ
สองงวดหรือสามงวดเห็นบ่
สองงวดตั้งแต่ยาประมา
อ่า อืม
ครับบัดนี้มาแล้วมาก่อนหมู่เลย
มาแล้ว มาแล้ว
เพิ่นมาว่าจังไดแน่ล่ะครับ
เลขวิ่งก็มาแล้วดินี่
เลขวิ่งก็มาแล้ว
มาแล้ว
เอาเดี๋ยวผมลืมตัวครับป้า
เป็นจั่งใดจังบ่
ลืมให้ FC เบิ่งไอ้เลขวิ่ง
อืม
เลขวิ่งให้ว่าเลขวิ่งนี่ตัวนี้นี่ให้ว่า น่าจะบนเนาะเอาโชว์อีกหน่อยนะครับเอาไหมนะ งวดก้อนนั่นให้วิ่งหากับ7นะครับ7 3บนล่าง นะครับงวดนี้งวดมึงนึงนี่ให้2กับ7เข้า7เข้าบน7มาบน
นั่น
แสดงว่าเลขวิ่งชุดนี้นี่ เป็นชุดวิ่งบน2ตัวมา1ตัว
แต่ว่า แต่ที่เราบอกมานี่
ครับ
มันสิออกแต่ตัวท้ายดิ
แม่นบ่
แม่นแต่ว่าเฮาก็บ่กล้าปล่อยตัวหน้า
บ่กล้าปล่อยทิ้ง
บ่กล้าปล่อยถิ่ม
โอ้ที่ว่า
เที่ยวก้อนกับ7อยู่ท้าย5กับ7มา
แม่นแม่นครับแม่นแม่น
แม่นบ่เที่ยวก้อนกับ4กับ6มันก็มา6 6 หลักเป็นหลักร้อย
บ่ แม่นบ่
แม่น บนหมด
4กับ6 6ก็อยู่ตัวท้ายคือกันบ่เอ้ามาแต่ตัวท้ายที่
แม่น มาแต่ตัวเฮาสังเกตว่ามันมาแต่ตัวท้ายดิ
เอ้า ครับเอานี่ละจุดสังเกต
งวดนี้มา 2กับ1
นั่น
มา2กับ1
2กับ1ก็จับใส่1เก่าเลย619
ไหนมาได้ใส่
<laughs> ผมได้มาดิ
บ่
เลขสูตรผมได้9กับ6
ก็ว่าไป มาแล้ว
<laughs> เอา เลขวิ่งเอาไว้ก่อนบานี่เอาความฝันต่อครับ
อันมาวางสิล่ะ อัน ไปหาซื้อแนวกินมาไว้เถอะแม่ว่าซั่น
ครับ
ว่าลูกชายเฮาสิมา
อืม
มาแล้วดิบาดนี้
ครับ
ลูกชายมา
ครับ
อัน เอาสิมาจังใดล่ะว่าซั่นคือบ่ได้ยินบอกแม่ว่าซั่นว่า
ครับ
เขาว่าเขาสิมาเด้ว่าซั่น
ครับ
มาจังใดน่ะมาเครื่องบ่คือมาหยังบ่เขาสิเอารถเขามาเองว่าซั่น
อืม เสียรถมาเอง
สิเอารถมาเอง
ให้ไปหาแนวกินมาไว้ท่าหลาน
แม่น
หลานสิมา
หลานสิมาบอกเฮาไปหาแนวกินมาไว้ให้ลูกกิน
ครับ ครับ ครับ
นะ
เอา บัดนี้เพิ่นมาไปครับในฝันได้มาบ่
กับพวมสิเดินทางมา
กำลังสิเดินทางมา
กำลังสิเดินทางมาเฮาก็ไปหาซื้อแนวกินหาซื้อหยังมาไว้
ครับ
มาใส่ตู้ใส่หยังไว้
ครับ
อันคือซื้อมาหน่อยแท้โอ้ยเขามาก่อนค่อยไปหาซื้ออีกเขาสิมาจากคนก็บ่ยังบ่ฮู้ก็เลยว่าจั่งซี้ เว้ากัน
อืม
น่ะกับเพิ่น เลขวิ่งมาเนี่ย2กับ7โอ้2กับ1เลขวิ่งมาแล้ว
ครับ
ได้4 ล้าน กำไร
โอ้ยผู้เพิ่นวิ่งนะ
แม่น
โอ้ย
ได้4 ล้านเที่ยวก่อนเนี่ยได้8 ล้าน
เที่ยวก่อนได้8 ล้าน
มันทั้งบนทั้งล่างนี่มันมาคู่กัน
อ๋อแม่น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 เที่ยวนี้ได้4 ล้าน
แม่น มันคือสิมันได้3 เท่าบ่3 เท่าคือ2
แม่น
เท่า3 กับทุน
สาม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 ประตู
3กับทุนบ่
ครับ
นั่นล่ะ เพิ่นลงทุนล้านหนึ่งเพิ่นได้2 ล้าน
อืม
เอาจังซั่น
แนวเพิ่นบ่ซื้อเลขจับคู่เลขวิ่งอย่างเดียวเลย่
บ เอาเฮ็ดจั่งใดก็บ่เอา
อ้าวโอเค นี่ละผมฮู้แล้วบาดนี้ <laughs> ครับ
แม่งใดก็บ่เอาเราบ่เอา
เอาบาดนี้ต่อความฝัน
เอาก็ฝันจังซี่ล่ะ
เอาจบแล้วบ่นี่
จบตัวนี้
<laughs>
เฮาก็ไปซื้อของซื้อหยังมาเนาะ สิว่าจั่งใดซั่นน่ะ
แน่ บุ๋ยสิตีเลขจังได๋หั่นนี่คือบ่มีแต่เลข
เอาก็เลขรถลูกชายนี่
โอ
เสี่ยวรถ้มาน่ะ
ที่ว่าเขาสิเอารถมานั่นบ่
เสี่ยวจักโต4 โตพุ่นตอนโลกค่ะ
อีหยังล่ะ171เหรอ2171
2 2171
บุ้ย2171เนาะครับเนาะ
เฮาบ่ตัดนะเฮาเว้าเรียงอันนี้ไว้โลด มันสิหลาย
เป็นเลข4ตัว
เป็นเลข4 ตัว
2171เข้ากันกับเลขวิ่งเป๊ะเลยตัวนี้
คันแม่นอันนี้มันสิมาทั้งหน้าทั้งหลังนี่คันแม่นมันเข้า
ครับ
คันแม่นมันเข้ามี2กับ1
ครับ
เนาะ
ว่าแน่อาจจะเป็น217ก็ได้คือกัน
แม่นอยู่
หรือว่าซั่นอาจสิเป็น17กะเอ้า บ่เป็นหยังเพราะว่านี่เพิ่งจะต้องงวด
แม่น
ครับเพิ่งจะต่องวดเท่านั้น เนาะจังไดกะ
ห่วยคันได้นอนพักผ่อนก็คือสิมาฝันไวแท้เนาะเฮาว่าอยู่เนาะว่าเจ้าของคือสิฝันไวแท้ว่าซั่น ฮ้อนๆเปิดห่วยเข้าห้องแอร์แต่พัดนี่มาเข้าห้องแอร์รถบ่ไหว
ฟันตั้งแต่ต่องวดสว่าฮอดเลขออกคันฟันซุมื้อนี้หน้ากระดาษหนึ่งสิพ่อพอ
อืม อืม
เอาบ่เป็นหยังครับเพราะว่ามันเริ่มสิเขาลองเขาลอยมาแล้วเพราะว่าหลังจากที่รุดไป2งวดบ่ถึง3
สิ อันนั้นเอาดอก
2
อันเว้าพื้นเฮาบอกเพิ่นไปเนาะมันรู้เนาะแต่ว่าเฮามันก็ได้อยู่
แม่น ครับ
เพราะว่ามันเฮาคัน สิเอาลงหมดมันก็นี่เนาะแม่นบ่
มันก็หลายครับ
นี่ล่ะ มันก็บุญไผบุญมันคือว่านั่นล่ะ
แม่นครับแม่นบุญไผบุญมัน
เฮาก็ เห็นบ่ซั่นอัน เพิ่นโทรมาโอ้ยได้หลายซะบ่ว่าซั่นอัน ของเรานั่น ต้องไปจุดธูปได้ 970เราส่งไลน์มาให้เบิ่งพร้อม
ครับ ไผไปจุดธูปนี่
เอ้านี่เลยเดี๋ยวอันใช่ล่ะ
เอ้า
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อ แล้วอันผู้อันเอาผ้าตุงมาน่ะ
อ๋ออ๋อ
อัน
คุณแม่ ยงเยาบอก
เออน้องเหย้าน้องเหย้า
แม่น้องเยา
เขาส่งไลน์มาให้เบิ่ง
FC กาฬสินธุ์ครับ
เอาซี่กาฬสินธุ์แต่ว่าเพิ่น
แมนเพิ่นจุดธูปแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อหรือเปล่า
แบบเพิ่นก็จังว่าเพิ่นเดียใจอยู่นี่นะ
จุดธูปได้970เพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นก็ได้เหลือใจ
เพิ่นส่งมาให้เบิ่งเพิ่นเดียใจอยู่
ครับเพิ่นส่งมาให้ผมเบิ่งนำอยู่
บ่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งอยู่บ่
ครับเห็นแล้วแม่น ครับเพิ่นจุดธูปได้970
เพิ่นส่งมาให้เบิ่งเพิ่นว่า
เอา นี่ล่ะครับ
ส่งคือบ่ติ
ต่องวดคืออยู่ครับ เพราะ7มาติดต่อกัน2งวดแล้ว
สองงวดแล้ว
2งวดแล้วเด้ออาจสิมาเข้าติดต่อกันอาจสิมาฮอด3งวดก็เป็นไปได้คือกัน นะครับ สำหรับเลข7ครับแต่ว่า สำคัญเลยเลขวิ่งครับผม นะครับเลขวิ่งเข้าทุกงวด2ตัวมา1ตัวบนหรือมา2ตัวก็ได้
โดนรวยย้อนเลขวิ่งแล้วเรา
เราด้วยย้อนเลขวิ่งได้มั้ย โอ้ย เฮ็ดจังได๋สิกล้าวิ่งคือเพิ่น
เพิ่นนั่นเนาะ
เพิ่นมีเงินเพิ่นก็วิ่งได้อยู
เพิ่นมีเงินเพิ่นก็วิ่งได้แล้วเพิ่น
่ นะครับแนว วิ่งเป็นแสนเป็นล้านมันก็
เรา เล่นเงินล้านแล้วเนาะเฮาเงินร้อยก็ยังอัน
เงินร้อยเงินพัน
เงินร้อยเงินพัน
ต่างกัน
แต่ว่าเงินร้อยเงินพันคันเฮ็ดอันนี้มันก็ได้เด้
ครับ
คันเฮาบ่แวะไปแนวอื่น
โอ้ยมันอดบ่ได้ครับ
อ่า
จังใดกับมันก็ต้องแวะไปหา2ตัว3ตัว <laughs> แนวมันได้หลายกว่ากันเนาะ
แม่น
ลอตเตอรี่จังเสียมันว่าล่ะเฮา
อืม อืม
คือลอตเตอรี่นี่ก็ต้องจับไว้เดี๋ยวจักหน่อยผมก็ไปหาท่านตัวลอตเตอรี่นี่
อืม อ่า
ทางแม่นบ่ถูกดิซื้องวดละ20ใบ30ใบ บ่ถูกลอตเตอรี่จักเป็นจังได
มันดวงบ่ทันมีมันไป
ครับ
คันทันสิถึงน่ะ2ใบ3ใบมันก็ถึง
เนาะ เอานี่แหละนะครับ เลขต่องวดของป้าดวงเฮงงวดวันที่16เมษายน2566ครับผมเลขวิ่งสายลับนะครับได้ 2กับ 1นะครับ
โอ้มาสายบ่ขาดเดียว
<laughs> เลขฝันนะครับ2171ครับผมเป็นทะเบียนรถลูกชายที่ย่าเพิ่นมาบอกในฝันว่าเขาจะมาเขาจะขี่รถมานะครับเนาะ
อืม
รถก็คือทะเบียน2171นี่แหละนี่ก็เป็นตองวดส่วน จะมีความเคลื่อนไหวแบบใด นะครับ ใน ฝันต่อไปก็จังค่อยว่ากัน
ค่ะ
นะครับเนาะงวดนี้สำหรับ คลิปนี้ก็ คงสิฝากตัวเลขไว้แค่นี้ก่อนฝากเลขวิ่ง 2กับ1ไว้แล้วก็
อ่า อ่า
ฝากเลข
อย่าลืมเด้อ FC เอ้ย
ทะเบียน
เพิ่นบ่พลาดจักเที่ย
ครับ ทะเบียน2171ครับผม
จ้ะ
เอาบานนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมบานนี้ก็จะรบกวนพาสนีเดี๋ยวจะไปหาอาจารย์ลงนะเพื่อนก่อน
จ้ะ อ๋อ
เพื่อนฝันแล้ว
จ้ะจ้ะ
คือกันเพราะว่าเพื่อนกับเข่า07ตรงๆคือกัน
อ่า
งวดที่ผ่านมานี่
อ๋อ อ่าอ่า
นะครับเนาะรบกวนปาสนีขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ